ศิลปินกับช้าง เด็กชายคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับแม่ที่บ้านท้ายวัด เขาและเพื่อนๆคุ้นเคยกับวัดเป็นอย่างดี ไม่มีซอกมุมใด ที่เด็กๆไม่เคยเข้าไปเล่น ทุกวันหยุดหลังเพลหลังจากช่วยล้างจานล้างบาตรให้หลวงตาแล้ว มักได้ขนมอร่อยๆมาแบ่งกันกินทุกครั้งไป มุมที่เด็กๆชอบคลุกเล่นอยู่ทั้งวันคือหน้าวัด เพราะนอกจากร่มรื่นแล้ว ที่นั่นมีพี่ช้างของเด็กๆรออยู่ ไม่ว่าเล่นไล่จับ ซ่อนหา อมเม็ดต้อยติ่ง ป่ายปีนตามตัวพี่ช้าง พี่ช้างจะเล่นด้วย และมองเด็กๆด้วยสายตาใจดีเสมอ เด็กๆรักพี่ช้าง และทุกคนรับรู้ว่า พี่ช้างก็รักเด็กๆ เด็กชายผู้รักพี่ช้างที่สุดใฝ่ฝันว่าโตขึ้นเขาอยากเรียนศิลปะ เพื่อเป็นศิลปินช่างปั้นเหมือนกับช่างชาวบ้านที่ไม่มีใครรู้จัก ได้ปั้นพี่ช้างขึ้นมา วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เด็กๆเติบโตขึ้น จากวัยประถมเปลี่ยนเป็นมัธยม กระทั่งเข้าสู่วัยหนุ่มสาว เด็กๆบางคนเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัย บางออกไปทำนาทำไร่ แต่ละคนเลือกเส้นทางของตัวเอง บางคนพ่อแม่เลือกเส้นทางให้ ส่วนเด็กชาย สอบเข้ามหาวิทยาลัยทางศิลปะได้ตามที่ฝัน ศิลปินแบกค้อนอันใหญ่เดินไปถึงหน้าวัด เมื่อเงื้อง่าค้อนขึ้นจะทุบรูปปั้น สายตาก็สบกับดวงตาของพี่ช้าง พลันศิลปินได้รำลึกถึงความสุข ที่พี่ช้างเคยมอบให้แก่เขาและเพื่อนๆ ดวงตาของพี่ช้างใจดีส่งยิ้มให้กับเขา เหมือนเป็นรอยยิ้มครั้งสุดท้าย